ธุรกิจส่วนตัวเหรอ ตอนนี้ Keep Silent Chago ใช่ไหม จริงๆมีจะมีเหมือนมีอีกแบรนด์หนึ่งงอกขึ้นมาค่ะ แต่ว่า ทำกับที่บ้านทำกับคุณพ่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เหมือนเรามองว่าเราเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ธุรกิจของคุณพ่อแบบขายได้มากขึ้นด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เป็นเกี่ยวกับอะไรคะ
คุณพ่อหนูทำอะไร
อาหาร
อาหาร
แช่แข็ง
วัตถุดิบ ซอส ของกิน เครื่องดื่ม
ไม่รู้ค่ะเดี๋ยวลองติดตามดูกันตอนนี้ก็อยู่ในกระบวนการ ใกล้แล้วค่ะใกล้มากๆก็คือชิมชมอะไรได้มาหมดแล้วใช่
ตอนนี้ก็คือเป็นนักธุรกิจท่านหนึ่งแล้ว
จริงเหรอสาธุค่ะ
ทำหลายอย่าง
ก็ค่อยๆเติบโตกันไปค่ะ จริงๆตอนแรกเราก็ไม่ได้มีทีมอะไรเราก็ค่อยๆรวบรวมคนรู้จักแบบเอ้ยมาทำไหมอะไรอย่างเงี้ยค่อยๆรวบรวมมากกว่า
อันนี้แฟนๆฝากถามทริปทะเลหนูล่มไหมอ่ะทริปทะเลหนู
เหมือนจะไม่ล่มเฮ้ย
ขอโทษ
ไม่รู้ว่ายังไงก็ติดตามชมละกัน